Health literacy การสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพ ในยุคของสังคมข้อมูลข่าวสาร ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากหลายแหล่ง ซึ่งเป็นข้อมูลใหม่ ต้องพิจารณาแยกแยะให้ได้ว่า ข้อมูลใดเป็นข้อมูลจริง และข้อมูลใดเป็นข้อมูลเท็จ ดังนั้นการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพและทักษะเหล่านี้จะเป็นทักษะพื้นฐานสำหรับการใช้ชีวิตและการดูแลสุขภาพตนเองต่อไป องค์ประกอบสำคัญของความรอบรู้ด้านสุขภาพที่ต้องพัฒนาประกอบไปด้วย 5 ทักษะ ได้แก่ การเข้าถึง เข้าใจ ไต่ถาม ตัดสินใจ และนำไปใช้ ทักษะที่ 1 Access ทักษะการเข้าถึง ต้องฝึกวิธีการค้นหาข้อมูลว่าจะทำอย่างไร การใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์มีวิธีเทคนิคอย่างไร นี่คือความสามารถเบื้องต้น ต่อมาก็ฝึกการกลั่นกรองข้อมูล พิจารณาตามเกณฑ์ เพื่อให้ประชาชนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ปัจจุบัน ข้อมูลข่าวปลอม Fake News มีการใช้เทคนิคทำให้คล้ายจริงมาก จึงต้องรู้จักวิธีการดู เช่นเดียวกับการดูธนบัตรหรือพระเครื่อง
การตรวจสอบขั้นสุดท้าย อาศัยประสบการณ์และความรู้ในการพิจารณาความเป็นเหตุเป็นผลของข้อมูล ความสามารถทั้งหมดนี้ เรียกว่า มีทักษะการเข้าถึง ตัวอย่างเช่น เมื่ออยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก ก็จะค้นหาผ่านกูเกิล โดยการพิมพ์คำค้นหา และดูว่าข้อมูลที่ได้มาจากหน่วยงานไหน วันที่เท่าไหร่ เป็นต้น
ทักษะที่ 2 Understand ทักษะการสร้างความเข้าใจ การฝึกทักษะนี้เน้นพัฒนาความสามารถในการจดจำ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติตัวต่างๆ ฝึกฝนเทคนิคในการจดจำ และวิธีสร้างความเข้าใจ สามารถเรียนรู้เนื้อหาที่มีความซับซ้อน เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน คลายความสงสัย
ทักษะที่ 3 Questioning การไต่ถาม การใช้คำถาม การฝึกการใช้คำถาม มีความสำคัญต่อการสร้างการเรียนรู้ ช่วยในการจดจำ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง การใช้คำถามที่ดีจะช่วยทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ เข้าใจชัดเจนต่อแนวทางปฏิบัติ ดังคำที่ว่า คำตอบที่ดี เกิดมาจากคำถามที่ดี
แล้วคำถามที่ดีเป็นยังไงเหรอครับคุณพ่อ
คำถามที่ดีจะต้องเข้าใจง่าย ไม่สั้นหรือยาวมากเกินไป มีประโยชน์ ได้รับประโยชน์มากขึ้นต่อผู้ซักถาม ตัวอย่างเช่น โรคไข้เลือดออกคืออะไร และมีสาเหตุมาจากอะไร ก็จะได้คำตอบว่า โรคไข้เลือดออกเป็นโรคติดต่อที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรค และถ้าไปหาหมอช้า อาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ เป็นต้น
ทักษะที่ 4 Make decision ทักษะการตัดสินใจ แล้วเราต้องตัดสินใจจากอะไรเหรอคะคุณแม่ การตัดสินใจจะต้องประเมินข้อดีข้อเสียของแต่ละทางเลือก เช่น การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ ข้อดีคือ ไม่มียุงพาหะนำโรคไข้เลือดออก ไม่เสียเงินในการจัดการ ไม่เกิดการแพ้จากสารเคมี ข้อเสีย ต้องทำทุกสัปดาห์ เป็นต้น ทักษะที่ 5 Apply ทักษะการนำไปใช้ ทักษะสุดท้ายนี้ทุกคนในบ้านจะต้องมีส่วนร่วม การหาวิธีเตือนตนเอง เช่น การจดโน้ต การตั้งปฏิทินแจ้งเตือน เป็นต้น การจัดการตนเอง เช่น การติดป้ายบ่งชี้ในจุดที่คนในบ้านพบเห็นได้ง่าย การให้ผู้คนรอบข้าง พ่อแม่พี่น้อง ญาติ เพื่อนสนิทเป็นผู้เตือน ตัวอย่างเช่น การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ หรือสำรวจลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ หากเราสามารถปฏิบัติได้จริง เราก็จะเป็นผู้มีความรอบรู้ด้านสุขภาพ ในการป้องกันโรคไข้เลือดออกนั่นเอง พร้อมทั้งนำแนวทางการปฏิบัติไปใช้พัฒนาพฤติกรรมสุขภาพของตนเองได้อย่างยั่งยืน กรมควบคุมโรคห่วงใย อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี